ตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออกศูนย์ห้าแปด
มาครับมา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 ครับมา ลุ้นกันครับลุ้นกันครับงวดวันที่ สิบหก ธันวาคมนะครับ ก็เป็นครั้งที่ครั้งที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แล้วนะครับ ที่เราให้โชคลาภผู้คนนะครับ ครั้งนี้หมุนได้
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
สามแปดนะครับหมุนได้สามแปดนะ น้องเพชรกล้าให้มาตามนี้เลยนะครับตามที่ทอฝันตีความนะครับนี่ครับเลขเด่นสามแปดนะครับ
ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลในหลักใด ออกรางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ
หกแปด แปดเก้า สามสามแปดแปด สี่เจ็ด แล้วก็ แปดห้า หกสาม เก้าสามแล้วก็สรุปของสุดท้ายนะครับตาม
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หก
ห้า อันดับนี้เลยนะครับ แปดห้าสามแปด หกแปดเก้าแปด สี่เก้าสี่หก แล้วก็ สองศูนย์แล้วก็มีเลขความฝันนะครับนี่ที่เทวดามาบอกนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
สองห้าสามห้า นะครับ ออกธกสไปแล้วนะครับ ออกธกสไปแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้คือเลขความฝันนะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
ล่าสุดนะครับ เจ็ดแปดห้านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับเพชรกล้าให้ทุกคนรวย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 นะลูกนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สองหลักที่สี่และหลักที่หก ออกรางวัลเลขหน้าสองตัวครั้งที่สองค่ะ
มาครับ มาครับลุ้นครับ
ตื่นเต้น
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
ลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับลุ้นกันครับ
หลักที่สี่
ลุ้นกันครับว่าจะออกอะไรนะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่และหลักที่หกออกรางวัลเลขท้ายสองตัวนะคะ
นี่ขอให้อยู่ในแถวบนค่ะแปดสามสามแปดนี่เลยแถวบนนี่เลย
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหลักหน่วยเป็นผู้แทนสื่อมวลชนแอดมินเพจชี้ต่ำนายพันชิตคำน้อยค่ะ
สามสามแปดแปดก็ได้นะให้คนถูกนะเบิ้ลไปเลยค่ะ หกแปดแปดหกไปเลยค่ะลูกเพชรกล้าตรงๆอ่าเลขเด่นเลขรองมีหมดตื่นเต้นให้อยู่ในใบนี้นะนะคะ
และหลักสิบนะคะ นางอรดาเหลืองวิไล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนค่ะ
ลุ้นครับลุ้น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 
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
มาแล้วกรีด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 ต้องกรีดเท่านั้นเพชรกล้า อุ้ยตื่นเต้นให้เขาหมุนออกมาเป็นเลขหมุนเลยนะ
ลุ้นลุ้นลุ้น เพชรกล้าออกตรงๆเลยนะลูกนะ
เป็นสามแปดแปดสามลูกเรียกปิงปองเลยค่ะ
สามแปดแปดสามไปเลย
กรีดค่ะต้องกรีดค่ะ เฮ้ยต้องกรีดเท่านั้นเพชรกล้าเร็ว มันจะหมุนแล้วเขาเปิดแล้ว ตื่นเต้นอยู่ในนี้แหละเราฝันเชื่อ ใช่ไหมเพชรกล้า คนถวย
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก
แปดอะไร
แปดห้า
แปดห้าแปดห้า
แปด
แปดห้า
ห้า แปด
แปดห้า
ห้า
เป็นไงฝันแม่นไหม
ฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกธันวาคม
แม่นเป๊ะเลยทอฝันดิ
ก็บอกแล้วเลขฝันน่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออกแปด
ทำไมอ่ะ
แปดห้า
ห้า
เดี๋ยวมาจอกเจ็ดแปดอีก
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้วนะคะ
เจ็ดแปดห้า แล้วนี่ไงทอฝันเขียนไหม
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ทอฝันมั่นใจจัดเป็นระดับหนึ่งเลยค่ะโค้ง
นี่ครับแปด
เงินรางวัล
สุดท้าย
ห้า
รางวัลละหกล้านบาท
ทอฝันน่ะ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสอง
ฝันตรงเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
รางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
นี่ใบนี้ค่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายแปดห้าตัวแรกแล้วก็อันนี้โค้งแรกอยู่ตัวที่สอง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทอฝันบอกชอบแล้วทอฝันบอกชอบว่าทอฝันบอกชอบแปดห้าไงเห็นไหมทอฝันอะซูมเข้ามาเลขรองเขียนตัวแรกเลยใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วว่าหมุนปิงปองมาเป็นอะไรคะสามแปดแปดสามใช่ไหมคะ
ใช่
น้องให้ไปดูงวดที่แปดออกแปดห้าล่างจำได้เปล่า
นั่นไงเมื่อวานทอฝันก็ยังบอกพี่อยู่
จะออกรางวัลที่สี่
ว่างวดที่แปดอ่ะ
ว่าสงสัยมันจะออกแปดห้าพี่เดเพราะว่าน้องบอกเป็นงวดที่
งวดที่แปดไปดูคือปิงปองมันเป็นสามกับแปดใช่ไหมคะน้องให้ไปดูงวดที่สามหรืองวดที่แปด
แปด โอ้โห โอ้ยดีใจหลาย ดีใจหลาย
น้องให้ไปดูงวดที่สามหรืองวดที่แปดไงจำได้ไหม
สามบวกสี่เป็นเท่าไหร่วะ
อ่า
ไอ้เก้าบวกสี่เป็นเท่าไหร่วะ
ทอฝันก็ไปดูงวดที่แปดมันออกแปดห้าล่างทอฝันก็เลยเขียนนี่ไง
สามสามเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ตรงไหมคะ
แปดห้าสิบสามใบ
ขณะนี้ลูกบอลหมายเลขทั้งหกหลักตกลง
น้องมาบอกทอฝันจริงๆไม่น่าเชื่อเลย
แปดห้าสิบสามใบ
ในที่ราบลงเรียบร้อยแล้วนะคะ
เลิศนี่โชว์เลยค่ะโชว์เลยค่ะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะ
อ่ะโชว์โชว์
โชว์เลยแปดห้าสิบสามใบเย
โปร่งใสใส่ลูกบอลหมายเลขจากกระทรวง
ไม่กล้ามาบอกทอ
้
และเมื่อได้ลูกบอล
ฝันจริงๆอ่ะ
ตามมาทุกงวดแปดห้ามางวดนี้เรา
ทั้งหกลูกแล้วนะคะ ให้ระบุ
นี่
เราเราเพชรกล้าเนาะ
ทำการลูกบอลใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่าง
มันจะเหลือเจ็ดแปดอีกพี่เดซื้อไว้ไหม ซื้อไหม
ซื้อแต่แปดห้า
หาก
เดี๋ยวมันออก
หลัง
เอาเถอะ
เจ็ดแปดอีก
จากนั้นเจ้าหน้าที่จะ
เออ
มันต้องออกเจ็ดแปดค่ะ
ทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขได้คละกันค่ะ
เพราะว่างวดที่แล้วมันแบ่งเป็นสองที่เขาฝันฝันหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าอะไรนะหนึ่งเก้าเจ็ดอ่ะมันแบ่งเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าเจ็ดใช่ไหมอันนี้มันต้องแบ่งค่ะ
อ่า อ่า
มันต้องแบ่งค่ะ
เฮ้ย เราซื้อแปดเก้าเก้าแปด
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
หรืออาจจะเป็น
แล้วก็ซื้อเนี่ยสามห้าห้าสาม
ขอแจ้งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลผสม
สามห้าสามมันไปออก
เป็นเป็นความฝันครั้ง
ผ่านดิจิทัล
ออมสิน
แรกไม่แน่
งวดวันที่สิบหกธันวาคม
ออมสินกับธกสไปแล้วว่า
ไม่แน่ครับเดี๋ยวลุ้น
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ออมออมสินวันนี้
กันครับลุ้นกัน
จำหน่ายผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง
ออกอะไรนะสองห้าสอง
ห้าสองห้า
จำนวนยี่สิบสามฉบับ
ใช่แล้วก็ออมสินพิเศษธกสออกสองห้าสองสองห้า
มีตัวแทนจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลหกหลักแบบ
อ่า
สองห้าแล้วก็ออมสินพิเศษหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ดิจิทัลจำนวน สี่หมื่น
อ่า
ออกสามห้าห้าสาม
สองพันเก้าร้อยสิบสามรายค่ะ
อยู่ในใบนี้เลย
อ่าลุ้นกันครับลุ้นกันครับลุ้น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 
ประชาชนนะคะสามารถซื้อสลากได้ทุกหมายเลขที่ต้องการในราคา
เย้
แปดสิบบาท
ตรงนี้นิดนึงนะคะทอฝันบอกในคลิปไลฟ์สดหมุนปิงปองในเพจแล้วก็ลงใน
สำนักผู้ว่าการการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
YouTube ก็บอกว่า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ปิงปองเป็นสามแปดแปดสามก็จริงใช่ไหมคะแต่ทอฝันเนี่ยให้ทุกคนไปดูงวดที่สาม กับงวดที่แปดใช่ไหมคะปรากฏว่างวดที่แปดนะคะ เพราะแปดกับสามมันเลขคล้ายกันอยู่แล้วงวดที่แปดออกอะไรคะแปดห้าล่าง
ได้หมายเลขสี่
แล้วข้างบนออกแปดแปดเห็นไหมคะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย
มาจากงวดที่แปดทำไมเราต้องไปดูเลขงวดนู้นงวดนี้ด้วยนะคะแต่ลาทอฝันก็มาฝันอีกนะคะ
นายอนันดาเหลืองวิไล รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชน
ฝันอีกนะคะคือเจ็ดแปดห้า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ซึ่งแปดห้าออกไปแล้วแต่เจ็ดแปดยังไม่ออกซึ่งเหมือนครั้งที่แล้วออกหนึ่งเก้าเจ็ดที่น้องเพชรกล้ามาบอกทอฝันเนี่ยในความฝันมันออกเก้าหนึ่งล่างแล้วก็เก้าเจ็ดบนใช่ไหมคะหนึ่งเก้าเจ็ดน้องให้สามตัวแต่มันแบ่งบนล่างงวดนี้อาจจะมาเป็นแปดบนแปดล่างก็ได้พี่เด
ครับ ใช่ครับ
ถ้าแปดบนแปดล่างก็อาจจะเป็นไปได้ว่าข้างล่างออกแปดห้าข้างบนออกเจ็ดแปดแปดเจ็ด
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
รอลุ้นกันว่าฝันงวดนี้จะแม่นไหมนะคะแล้วก็นี่เลขความฝันชุดแรกมันไปออกออมสิน
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยเจ้าพนักงานปกครองชำนาญการพิเศษสำนักการสอบสวนและนิติการ
ออกออมสินครบรอบหนึ่งปีใช่ไหมออมสินหนึ่งปีออกห้าสามค่ะ แล้วก็ธกส ตอนบ่ายตอนเช้าธกสอ่ะออกห้าสองห้าใช่ไหมคะ
นางสาวสุดใจนุ่ม
ใช่ครับ
ห้าสองห้าอยู่ในนี้เลยสี่ตัว
เศษ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
นะคะ ไม่น่าทำไมงวดนี้ทอฝันถึงฝันฝันมีเลขความฝันสองรอบ
ครับ
เออแปลกใจมากเอาเดี๋ยวไปลุ้นรางวัลที่หนึ่งกัน นะคะนี่ดีใจมากเลยอันนี้โค้งสุดท้ายก็เขียนแปดห้าไปด้วยนะคะโค้งสุดท้าย
ใช่ครับ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
ตื่นเต้น อ่า
วันทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ
มาครับ แปดห้าได้ไปแล้วนะครับแปดห้าได้ไปแล้วนะเดี๋ยวลุ้นรางวัลที่หนึ่งกันนะครับผมได้หมดสิบสามใบแล้วก็ได้ใน
ต่อไป
แอปพลิเคชันมีตังอีกนะครับอีกประมาณสามหรือสี่
เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบ
โอ้
ใบนี่แหละ
แสงที่บรรจุลูกบอล
ซื้อน้อยจัง
สิบสิบกว่าใบครับผมเดี๋ยวลุ้นกันครับลุ้นกันครับ
หมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
นี่นี่ เอาไปเรียนถืออันนี้แล้วกัน ถือสามตัวทอฝันถือเลขโค้งสุดท้าย มา
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก
เพชรกล้าออกสามแปดมาเลยเพชรกล้า
เลขที่ออก
ให้กรีดนะสามห้าอยู่ข้างหน้า สามห้าหก
สามห้าหก เจ็ดห้าเจ็ด
เจ็ดห้าเจ็ด
สามห้าหก
นี่ไง
เจ็ดห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดอยู่ในนี้เลย
ฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกธันวาคม
อยู่ในนี้เลย
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
เจ็ดห้าเจ็ด
มา
สิบหก เลขที่ออก
ตัดในนี้เลย
สามห้าหก เจ็ด
จบค่ะ
จบ
ห้าเจ็ด
ความฝัน
โดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
จบ จบอยู่ใน
เออจบค่ะ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
นี้เลยเจ็ดห้าเจ็ดนะครับ
เจ็ดห้าเจ็ดอยู่ในนี้
สามห้าหก เจ็ดห้าหก
อยู่ในนี้เลย
เป็นไงแม่นนะคนลุก
สามห้าหกเจ็ดห้าหก
แม่นมากเลยครับแม่นมากเลย
แล้วพี่เดชก็ไม่ซื้อนะซื้อแต่แปดห้าห้าแปด
และสามห้าหกเจ็ดห้า
ใช่ใช่
โอ้ยน้องเพชร
แปดสาม
ใช่
กล้าแม่นมากเลยอ่ะ
ห้าหก เจ็ดห้าแปด
บอกบอกสองงวดซ้อนแล้วเลขความฝันนะ
เย
รางวัลที่ห้นึ่ง ที่สอง ที่สามที่สี่ที่ห้า
แต่เจ็ดห้าในนี้ไม่เขียนนะ
ใช่ไม่มีแต่ว่ามีอยู่ในความความฝันใครกลับไปกลับมาก็ได้ครับ
รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วยรางวัลเลขหน้าสามตัวสองครั้ง
ไม่เมื่อกี้ถ้ามันเจ็ด
รางวัล
เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการออก
ห้าเจ็ดถ้ามันเป็นอะไรนะ
เนี่ย
รางวัลสลากกินแบ่ง
เจ็ดแปดห้าเจ็ด
เนี่ย
รัฐบาลประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคม
ห้าแปดอะหรือไม่ก็เป็นอะไรนะ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก
แปดห้าเจ็ดอะกรีดเลยเนาะถ้า
ครับ
สำหรับคุณผู้
ครับ
เป็นเจ็ดห้าเจ็ดเป็นอะไรนะแปดห้าเจ็ดอะ
ชมนะคะที่ติดตามรับชมการถ่ายทอดสดการ
ครับ
กรีดกว่านี้เลยนะสามตัว
ออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ถูก
สุดยอดนะ
สุดยอดมากๆเลย
รางวัลขอแสดงความยินดี
เออ
นะครับ
ด้วยนะคะ
สุดยอดมากๆเลย
และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ตรวจรางวัลเนี่ยก็สามารถตรวจรางวัลได้ตามช่องทาง
เออ
เอาละครับก็มันอยู่ใน
ต่างๆของทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ
ในวงกลมนั่นแหละครับอยู่ใน
ส่วนตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะมา
อ่าอยู่ในนี้
วงกลมอ่าแล้วก็อยู่ในอันนี้แล้วก็ยังอยู่ในโค้งสุดท้ายอีก
ทวนรางวัลกันอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ เรามา
อยู่ในโค้ง
นะ
เริ่มกันที่
สุดท้ายมีแปด
อยู่ในโค้ง
รางวัลที่
ห้าค่ะ
สุดท้ายอีกนะ
สองค่ะ ออกรางวัลด้วยกันห้าครั้งนะคะสำหรับรางวัลเลขหน้าสามตัว
อ่า
นี่ค่ะ
ออกสองครั้งนะคะ
เลขความฝันค่ะแปดห้าตรงๆ
ครั้งที่หนึ่งได้แก่ ศูนย์ห้าแปด ศูนย์ห้า
คิด
แล้วสับ
แปด
ง่ายๆเลขอันนี้มันคืออัน
ครั้งที่สอง สี่หนึ่งศูนย์
อันนี้มันคืออัน
ใช่
สี่
นี้
ใช่
หนึ่งศูนย์
มันคืออันนี้
และรางวัล
ใช่
แล้วไปแบ่ง
เลขท้าย
ใช่
ไปแบ่งกัน
สามตัวครั้งที่หนึ่ง
แบ่งค่ะแบ่งกันค่ะเห็นไหมคะ
ได้แก่ เก้าหกสี่เก้าหกสี่
แล้วก็แปดห้าเขียนในโค้งสุดท้ายเห็นไหมคะ
ครั้งที่สอง ห้าแปดสี่
โค้งแรกก็มีแปดห้าโค้ง
ใช่
ห้าแปดสี่
สุดท้ายก็มีแปดห้า
ใช่
ส่วนรางวัลเลข
ตรงเป๊ะ
แล้วอ่ะ
ท้ายสองตัวนะคะได้แก่ห้าได้แก่แปดห้า
เลยไม่ต้องกลับเลยนะคะ งวดนี้ น้องเพชรกล้ากลับมาอยู่กับเราแล้วค่ะเย
ได้แก่แปดห้านะคะ
้
และรางวัลที่หนึ่ง
เลย
มาตรงนี้ค่ะ
ได้แก่
บนล่างเลยบนล่างเลยใครเล่นเป็นนะครับหกหางก็บนล่างเย
สาม หก เจ็ดห้าเจ็ด สามห้าหก
ใช่ใช่
เจ็ดห้าเจ็ดนะคะโดยมีรางวัล
้ เย
โอ้ไม่เราอันเนี้ยอันเนี้ยจริงๆอ่ะมันก็น้องก็บอกแล้ว
ข้างเคียงรางวัลที่ห้นึ่งสองรางวัลนะคะ ได้แก่ สามห้าหก
ไปออกแถวๆนั้นแล้ว
มัน
เจ็ด
ไม่ได้
ไปออก
ห้าหก
ออกอันนี้
ออกออมสินกับธกสแล้วนะคะ
สามห้าหกเจ็ดห้าหก และสามห้าหก
แล้วก็แล้วก็สามห้าทอฝันบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นเลขแผง
เจ็ดห้าแปดสามห้าหกเจ็ดห้าแปด
บางเราเตอร์
และนี่นะคะ
อ่า
ทอฝันบอกแล้วว่ามันอาจจะเป็นเลขแผงนะสามห้ากับแปดห้า
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ อ่า นะแล้วมันก็ไปออกธกสด้วยห้าสองห้าแล้วก็ออมสินพิเศษหนึ่งปีด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ปกติออมสินจะไม่ออกวันที่สิบหก
ครับ
นะแต่ออมสินวันนี้เป็นส่งท้ายปีจะเป็นออมสินหนึ่งปีออกสามห้าห้าสามค่ะน้องให้รัฐบาลไทยให้ออมสินให้ธกสหมดเลยค่ะเลขความฝัน
ครับ ครับ ครับอ่ะเดี๋ยวเรามุ่งเน้นที่รัฐบาลดีกว่าครับผมอ่ะรัฐบาลก็ตรงนี้เลยนะครับตรงๆเลยนะครับอ่าเจ็ดแปดห้าก็ได้แปดห้านะครับแปดห้าข้างล่างนะครับแล้วก็บนก็เจ็ดห้าเจ็ดก็คือได้อันนี้ก็คืออยู่
เชื่อไหมว่า
ตัวนี้นะครับ
คนที่มาบอกเลขเจ็ดแปดห้าเนี่ยคือน้องเพชรกล้าค่ะแต่น้องไม่ได้พูดน้องเขียน
ตามนี้เลย อื
เจ็ดแปดห้าแต่เลขเนี้ยสิ่งที่มาบอกนั้นไม่ใช่น้องแต่เป็นเทวดาองค์หนึ่งที่เขียนเขียนข้างบน
ม อืม ครับ
บนท้องฟ้าให้เป็นก้อนเมฆคือพระตรีมูรติ
ครับ ครับ
นะคะแต่ว่าท่านไม่ใช่รัฐบาลไทยแต่สามห้า
ไม่สามห้าก็คือแปดห้า
ทอฝันบอก ใช่ทอฝันบอกว่าสามห้าเนี่ย
ท่านให้แผง
ถ้าเทวดาเนี่ยส่วนใหญ่จะให้แผงนะคะ
อืม ท่านให้ไม่ให้ตรงๆหรอก
น้องเพชรกล้าให้ตรงเลยนะคะแต่ปิงปองเพชรกล้าเมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะแปดสามสามแปดน้องให้ไปดูงวดที่แปดออกแปดห้าล่างค่ะ
นี่ แปด เย
งวดที่แปดออก้แปดห้าล่างตรงๆเลยแล้วทอฝันมาฝันทับฝันฝันอีกอะ
ครับ ครับ
ขนลุก
ฮ่าฮ่าเย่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 เฮ้เฮ้เฮ้นะครับงวดนี้เฮ้อาเพชรกล้า
อามา พี่เดเสียดายพี่เดไม่ถูกเจ็ดห้า
เพชรกล้าเฮ้
เย
เฮ้
้
เฮ้ เฮ้
อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยอันนี้ด้วย
ฉลองครบรอบวันเกิดน้องเพชรกล้าให้บนล่างเลย
ใช่ใช่ บนล่างสองงวดซ้อนค่ะบนล่างสองงวดซ้อน้ค่ะเพจแตกไหม
เฮ เฮ้
อ่าเย่เย่
เฮ้
บนล่างค่ะเย่ ส่งท้ายปีค่ะร่ำรวยค่ะเหลืออีกงวดหนึ่งธันวา
ครับ ครับสามสิบธันวาครับผม
เดี๋ยวคราวนี้คนจะไม่ดูเลขปิงปองแล้วคนจะดูว่า
อ่ามาดู
ทอฝันฝันอะไร
ฝันอะไรนะครับ เอาวางน้องก่อนเดี๋ยวน้องตก
อ่าเดี๋ยวทอฝันวันนี้ฝันหรือยังน้องมาบอกในความฝันหรือยัง
อ่า เอาละครับและสำหรับใครนะครับที่มีโชคลาภกับน้องเพชรกล้าอยากจะช่วยค่าขนมนะครับค่ามาลัยค่าทำความสะอาดเทวาลัยนั่นนู่นนี่นะครับค่าบำรุง
โอ้ค่าไฟเทวไลแพงมากเป็นหมื่นหมื่น
เทว ค่าบำรุงเทวาลัยนะครับก็สามารถที่จะร่วมบุญได้นะครับค่าขนมค่ามาลัยค่าบำรุงเทวาลัยนะครับก็เลขที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับธนาคารกสิกรไทยนะครับชื่อบัญชีเพชรกล้าเดชนำโชคเลขที่บัญชี
ค่ะ ใช่ค่ะ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ย้ำอีกครั้งนะคะ ศูนย์ หก ห้า สาม สาม แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ สี่ ตามที่ปรากฏที่หน้าจอตรงนี้แคปไปได้เลยค่ะ
ใช่ครับซึ่ง เรา
ธนาคารกสิกรไทยนะคะ
ไม่ได้บังคับนะครับก็แล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่เราเลยนะครับ
แล้วแต่ถูกมากทำมากถูกน้อยทำน้อยหรือถูกมากทำน้อยก็ได้ไม่ได้ว่ากันนะคะ
ครับและสำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับเช่าน้องเพชรกล้านะครับขนาดนี้นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ไม่มากนะครับองค์ดำ
โอ้ อันนี้ลดราคาจากต่อก่อนราคาเท่าไหร่นะองค์เนี้ยเป็นพันเลย
พันห้านะครับลดเหลือหนึ่งพัน
ห้าร้อย
ลดเหลือห้าร้อยบาทนะครับ
ใช่
อ่าเช่าบูชาห้าร้อยบาทนะครับก็
ใช่
inbox เข้ามานะครับหรือ
รวมส่งแล้วนะคะ
หรือโทรไปที่ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก ศูนย์ แปด สี่ สอง หก สี่ สอง หก สอง หก นะครับแล้วก็แน่นอนครับผมมีว่านพญาเล็บครุฑเนี่ยก็ทำให้ผมมีโชคมีลาภนะครับแปดห้าทั้งหมดตอนนี้ในมือเนี่ยประมาณสิบสามใบป่ะเก้าบวกสี่
น่ะ
สิบสามใบนะครับสิบสามใบแล้วก็ถูกกับแอปมีตังอีกนะครับอีกประมาณสี่ สี่ใบหรือสามใบนี่แหละเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับก็
ปิดไปเลย
เช่าบูชาได้นะครับว่านจับเงินจับทองนะครับหรือว่านพญาเล็บครุฑนะครับเช่าบูชาหกร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่า inbox เข้ามานะครับก็สามารถที่จะซื้อได้เช่าได้ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับ inbox สี่ร้อยเก้าสิบแต่ถ้าเกิดว่าเก็บไปทางหกร้อยบาทนะครับแล้วก็ มีพระพิฆเนศปางทักทักทุเศษนะครับนี่ครับเช่าบูชา หนึ่งพัน บาทเช่าบูชา หนึ่งพัน บาทนะครับทักทักปางทักทุเศษหรือปางเศรษฐีนั่นเองทำให้ผมโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีนะครับนี่ ก็งวดหน้าสามสิบธันวาเราจะมารวยด้วยกันอีกครับผม